โอ้วันนี้อากาศดีเนาะ เริ่มหนาวแล้วเริ่มเย็นแล้วนะ เห็นไหมปลายฝนต้นหนาวฮะ ไอ้แป๊วเตรียมตัวยังแป๊ว เตรียมตัวไปยัง เตรียมตัวยังมึงอะ มา อะไรวะเปลี่ยนใจจนได้ ทำไมใจโลเลนัก มา ขอโอกาสครูบาอาจารย์เนาะ ก็ลืมโลอีกแล้ว โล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  1 2 3 4 5ขอโอกาสครูบาอาจารย์คณะแม่ชีแล้วก็เพื่อนๆผู้ใฝ่ธรรมทั้งหลายเนาะ วันนี้วันที่ 11 พฤศจิกายน 2566 วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนาะ ปกติพวกเราก็ เป็นบุญเป็นกุศลทุกวันนะ มาที่นี่ได้ทำบุญทุกวันทุกเวลานะ เพราะเราเป็นนักภาวนาเนาะ สำหรับพระกรรมฐานนะ เวลาออกพรรษาหมดหน้ากฐินนะ ก็จะออกเที่ยวหาสถานที่วิเวกที่สปายะ เพื่อเปลี่ยนนะสถานที่ คือออกหาประสบการณ์หาภาวนาในป่าในเขา นะ ตามถิ่นธุรกันดารเนาะ นะ เพื่อบำเพ็ญภาวนา เรียกว่าเพื่อฝึกหัดขัดเกลานิสัยตัวเอง นะ เพื่อทวนกระแสแห่งจิตแห่งใจตัวเองเนาะ หลวงตาอนุโมทนาด้วยนะ โน่นแหละใกล้จะเข้าพรรษานั่นแหละค่อยกลับมาเนาะ แต่การไปพระที่ยังไม่ได้นิสัยยังไม่พ้นนิสัยก็ต้องมีเพื่อนไปด้วยเห็นไหม แต่อย่าไปมากอย่าไปเป็นกลุ่มใหญ่มันจะไปนั่งคุยกันอีกนะ อย่างมากก็3 คนไม่เกินนี้2 คนน่ะดีที่สุดนะ ได้ยินว่า มี ครูบานะจะไปถ้ำอชันตาว่างั้น ถ้ำอชันตาจะให้ฤาษีทวีพาไปว่างั้น มึงต้องผูกโซ่ไว้นะฤาษีทวีเดี๋ยวมันก็ลอยหนีลักหนีฮะ ไหนหลับอยู่ไหนอ่ะฤาษีทวี ฮะ ถ้ำอชันตาเนี่ยผู้เชี่ยวชาญที่สุดก็คือพ่อใหญ่ใบเนี่ย เมื่อก่อนหลวงตาไปอยู่เนี่ยพ่อใหญ่ใบเนี่ยเป็นคนต้มมาม่า ถวาย ทุกเช้านะ ถ้ำอชันตาเนี่ยอยู่ที่ เลยบ้านปากลาไป ที่หลวงตาเคยพูด หลายครั้งหลายทีสมัยก่อนหลวงตาไปอยู่แถวนั้นเนาะ เดินจาก ถ้ำสมงนะ วัดถ้ำสมง ห่างจากบ้านถ้ารวมทั้งหมดหลวงตาว่าไม่ต่ำกว่า20 กิโล มันก็เลยไม่มีที่บิณฑบาต ก็เลยต้องอาศัยพระขาว ไปเพื่อจะกะปิจังหันให้ ดีเหมือนกันจะได้ไปรู้ นะ ถ้ำอชันตาเนี่ย มา เพราะว่า เดินทางจาก ต้องเดินเท้าเข้าไปอะนะ ตอนนี้มีทางรถเข้าไปไหมพ่อใหญ่ใบ ไปถึงตีนเขาอะเนาะ ตรงอีนอมอยู่อะนะแม่ชีนอมอยู่ เห็นไหมมันมีถ้ำหนึ่งอยู่ตีนเขานะ แล้วก็เดินทางลัดเลาะ ภูเขาเข้าไปหลายกิโลเหมือนกันกว่าจะไปถึงชั้นถ้ำอชันตา ถ้ำอชันตานี่เป็นถ้ำใหญ่นะใหญ่ นะ กว้างใหญ่นะ อยู่ได้ 20-30 รูปสบายถ้ำอชันตาเนี่ยนะติดอยู่หน้าผาสูงนะ อยู่ฝั่งแม่น้ำโขง นั่งอยู่บนถ้ำปากถ้ำนี่จะมองเห็น น้ำโขงมองเห็นฝั่งประเทศสปป.ลาวอย่างชัดเจนเลยเพราะสูงมาก นะ หลวงตาเคยไปอยู่กับพ่อใหญ่ใบ นานเหมือนกันเนาะ สิ่งที่จำเป็นที่นั่น เราต้องฉลาด ฉลาดอะไรฉลาดหาน้ำซับ เพราะที่นั่นไม่มีน้ำ นะไม่มีน้ำที่จะอาบ อย่างมากก็ 2-3 วัน 4 วันอาบหนนะ เพราะฉะนั้นถ้าไปหน้าร้อนก็ลำบากหน่อยนะถ้าหน้าหนาวก็ สบายหน่อยนะ เพราะว่าเดินจากถ้ำอชันตาไปน้ำซับเนี่ยที่ไปหาน้ำซับที่หลวงตาเคยไปอาบเนี่ยประมาณกิโลกว่าๆหรือ2 กิโลเนี่ย นะ อยู่บนหลังเขานั้นมีอยู่ น้ำเขาเรียก ตาน้ำซับขึ้นมาบนหลังเขาฮะ เราก็ไปอาบน้ำที่นั่นก็ได้ 2-3 วันไปอาบที่หนหนึ่ง ถ้ำอชันตานี้ ผู้นักภาวนาหลวงตาก็อยากแนะนำให้ขึ้นไปอยู่ เพราะออกจากถ้ำหลังถ้ำไปก็จะเป็นภูเขาที่ไม่มีหมู่บ้านคนเลยเนาะ ไปนอนตามซอกหินซอกถ้ำแถวๆนั้นเลยออกจากถ้ำอชันตาก็มากมายหลวงตาเคยพาพ่อใหญ่ใบไปนะ ฉะนั้นพระกรรมฐานเราจะเป็นอย่างนั้น แต่ข้อที่ควรระวัง หนึ่งคืองู ในถ้ำนั้นจะมีงู แต่ตัวไม่ใหญ่หรอกแต่เป็นงูพิษเนาะระมัดระวังนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ที่ควรระวังนะ <coughs> อาจจะ <coughs> ต้องดูถ้ำก่อน ถ้าถ้ำนั้น ไม่มีแมลงไม่มีสัตว์ ทุกชนิดก็อย่าเข้าไป เพราะสัตว์ถ้ำนั้นอาจจะมีพิษนะเพราะว่าสัตว์อื่นอยู่ไม่ได้มนุษย์ก็อยู่ไม่ได้ นี่คือกรรมฐานนะต้องรู้จักสังเกตเนาะ ถ้ำเยอะแยะนะตรงนั้นเนาะ มีลิงมีอะไรมากมายอยู่ ยังพอเห็นอยู่นะที่นั่น แต่ตอนนี้มีหรือเปล่าไม่รู้เนาะ ถ้ำอชันตานี่น่าอยู่นะ แต่จะไม่มีน้ำกินเนาะพ่อใหญ่ใบเนาะต้องนำขึ้นไปนะ ตอนหลวงตาไปอยู่นี่จ้างชาวบ้านเขาหามขึ้นไปหาบขึ้นไป นะ ต้องมีเตาแก๊สด้วย เล็กๆนะเอาไปเพื่อ น้ำเนี่ยต้องจ้างเขาหาบขึ้นไปชาวบ้านเขาหาบไปส่ง นะ เพราะเราถือไปไม่ไหวหรอกแต่ตอนอยู่นั้นหลวงตามีพระองค์หนึ่ง ชื่อว่าครูบามังกร ครูบามังกรนี่แกจะเป็น พระที่มีฤทธิ์มีเดช นะ ครูบามังกรพ่อใหญ่ใบก็รู้จัก ครูบามังกร แกจะมีฤทธิ์มีเดช นะ แกก็เลยวิ่ง วันหนึ่ง40 กิโลมันวิ่งไปกับที่ วิ่งไปเอาน้ำเอาอะไรขึ้นไปส่งวิ่งเลยนะ เวลาแกเป็นมังกรเนี่ยถึงเรียกครูบามังกรไงแกคำราม อยู่บนถ้ำแกก็วิ่งลงมา <laughs> วิ่งขึ้นไป <laughs> วันละหลายรอบที่จะขนเสบียงขึ้นไป ตอนลงมาแกก็จะกลายเป็นพญาหงส์ แกมีสองภาคนะ นี่เห็นไหม และอีกอย่างที่ควรระวังคือ มาลาเรีย ที่ถ้ำนั้นที่ภูเขาลูกนั้นยังมีเชื้อมาลาเรียอยู่ ตอนหลวงตาไปเนี่ยแม่ชีตายคนหนึ่งไข้มาลาเรีย แม่ชีอนัตตาเนาะ ใช่ไหมพ่อใหญ่ใบ พ่อใหญ่ใบก็ไปงานศพอยู่นี่เนาะ แม่ชีอนัตตาเขาเรียกชื่อตัวเองว่าอนัตตา ก็ตายจริงๆอนัตตาจริงๆตายเพราะไข้มาลาเรียนะ ส่วนแม่ชีอีกคนหนึ่งได้หามส่งโรงพยาบาลทัน นะ มาลาเรียนะไข้มาลาเรีย ระวังต้องมีที่กันยุงไปด้วยนะแต่ถ้าอยู่ในถ้ำอชันตานี้จะไม่มียุงนะ ไม่มียุงมีแต่นกนางแอ่น นกนางแอ่น นกนางแอ่นนี้จะไปทำเอาน้ำลายทำอยู่ผนังถ้ำ นั่งหลับตาไม่นานก็พิ้วแบบพิ้วแบบเหมือนกระสุนเลยนะ เพราะหลวงตาขึ้นไปอยู่นั้นนานพอสมควรนะ เมื่อก่อนหลวงตาก็อยากให้ไปตามรอยนะตามรอยครูบาอาจารย์นะ ส่วนถ้าไปทางภูพานหลวงตาก็แนะนำ แถวเต่างอยแถว หลวงหลวงนะ มุกดาหารเพราะภูเขาแถวนั้น มีน้ำอุดมสมบูรณ์น้ำบนเขาเนาะ ส่วน อาหารบิณฑบาตก็อาศัยชาวป่าชาวเขาแถวนั้น เป็นหน้าเป็นที่สถานที่เหมาะสมแก่การภาวนาเนาะ ถ้าจะ เดินขึ้นไปก็ประมาณ 300-400 เมตร เฮ้ยไม่ใช่ 3-4 พันเมตร 1,000 เมตรเนาะกิโลหนึ่งเนาะ3 กิโลกว่าขึ้นไปหลังเขานั้นเดินจากหลังเขากว่าจะทะลุเข้าไปถึงอำเภอนาแกเนี่ย2 วันกับ3 คืนเขาจะเจอหมู่บ้าน ก็เป็นสถานที่ที่ฝึกหัดได้ ถ้าใครอยากไปเนาะหลวงตาแนะนำซึ่งครูบาอาจารย์แถวๆนั้นเป็นเจ้าอาวาสอยู่หลายหลายวัดก็รู้จักกันนะ เพราะหลวงตาเคยไปสร้างวัดไว้ที่นั่น อยู่หน้า 2-3 ที่อยู่นะ เป็นสถานที่ที่เหมาะสมแก่การภาวนาหาประสบการณ์เนาะ เปลี่ยนสถานที่เนาะ ผู้ที่ใจยังหลักใจยังไม่มั่นคงก็ดีแล้วที่นามหา ดูหัวจิตหัวใจตัวเองว่าจะมีขันติบารมีสร้างขันติได้มากขนาดไหนสร้างอินทรีย์ได้มากขนาดไหนเนาะสร้างความศรัทธาแก่ใจตัวเองสร้างกำลังใจให้ตัวเองการภาวนาเนี่ยหมายถึงสร้างกำลังใจให้เป็นนะ และวินัยต้องเป๊ะ ไปอยู่บนเขาระวังนะถ้ำโดยเฉพาะถ้ำไทร พระตายหลายหลายรูปนะพระ เพราะฉะนั้น พระธรรมวินัยศีลนะศีลนะพระธรรมก็ดีวินัยก็ดีอย่าให้บกพร่องนะ และก็อย่าไปพกปัจจัยเด็ดขาดอันตราย เพราะเขาจะฆ่าเอาก็ได้นะ พวกขี้ยาพวกนักเลงพวกอะไรอย่างเงี้ย100-200มันก็เอาได้นั่นแหละที่ไม่ให้เจตนาที่ไม่ให้พกมีเงินก็เพราะ พระพกเงินพกปัจจัยก็เพราะเหตุนี้แหละ นะมันอันตรายสำหรับพระเราเนาะ
ถ้าไปเจอพวกของมีค่าสมบัติอยู่ในถ้ำนะครับ
ก็ถือว่าอย่าไปแตะ นะอย่าไปแตะอะไรเราไปภาวนาไม่ใช่เราไปหาเอาวัตถุสิ่งของใดๆนั่นแหละพระธรรมวินัยจะป้องกันได้ พระธรรมวินัยเพราะพระธรรมวินัยของที่ไม่ประเคนเนี่ยถือว่า อย่าไปแตะต้องก็แล้วกันนะ เพราะฉะนั้นนี่แหละเราจะเห็นคุณค่าของศีลของพระธรรมวินัย ตอนเราไปอยู่ที่อุกฤษที่สปายะสุดๆนี่แหละ เพราะเราตอนนั้นไม่ได้พึ่งอะไรเลยพึ่งศีลพึ่งวินัยพึ่งธรรมะนะ เนี่ยเราจะเห็นชัดเจนเห็นคุณค่าของศีลของวินัย ว่าศักดิ์สิทธิ์ไหมอยู่ที่หัวใจเรานะ เพราะฉะนั้นการปฏิบัติพระกรรมฐานเราศีลก็ดีวินัยก็ดีอย่าพร่องเด็ดขาดถ้าพร่องแล้วอยู่ไม่ได้มันจะกลัวเข้าใจไหม
หลวงตาถ้าไปเจอผีบังบดทำไงครับหลวงตา
ไม่ทำอะไรก็มาเงกใส่หัวก็ได้นะ เพราะใจเราเหนือเขาเราเป็นผู้มีศีลผู้ทรงศีลเราเหนือกว่าเขาไม่ใช่ไปกลัวเขาถ้ากลัวเขาเราก็เป็นรองเขาเข้าใจไหมแถวนั้นมีแถวนั้นมี อย่าลืมว่าถ้ำผาขาวเนี่ยตรงเลยถ้ำไทรขึ้นไปถ้ำผาขาวถ้ำหลวงปู่สอนเนี่ยนะ จะมีต้นยาสูบเราเนี่ย ต้นยาต้นนี้เป็นต้นยาที่หลายร้อยปีหลายพันปีแล้วมั้ง เพราะใหญ่มาก นะใหญ่จริงๆนะ อยู่บนหลังเขามีต้นเดียว มีต้นเดียว นี่แหละเป็นสิ่งที่พิสูจน์ได้นะ เพราะถ้ำแถวนั้นเยอะหลวงตาคิดว่าหลวงตาไปคลำทุกถ้ำแล้วล่ะแถวนั้น ถูกคลำแล้วนะถูกหลวงตาเปิดบริสุทธิ์หมดแล้วถ้ำแถวนั้นนะ คือไปเลาะหมดนะ ตามถ้ำตามภูนั่นนะแล้วภูค้อ ภูแมงแคงนะ ภูถ้ำนกและภูอะไรหลายๆภูแถวนั้น เห็นไหม นี่ แต่ระมัดระวังเรื่องงูกับมาลาเรียนะ อย่าให้ยุงมัน นั่นเท่าไหร่เนาะ อย่าท้าทายอย่าท้าทายเนาะ แต่ท้าทายก็ดีให้ตายไปเลยเนาะมันจะกลับมาเปลืองข้าวเนาะ มีคนดูไหมน็อต
270ครับ
อ๋อเอามีคำถาม
ตามมีคำถามอยู่นะครับ จากคุณรัชนกสาธะครับ อยากถามหลวงตาแนวทางจูงสามีเข้าวัดทำบุญทำทานทุกวันนี้ไม่เข้าวัดเลยแถมว่าเราอีกเวลาทำบุญครับ
มึงเป็นรองเขาหรือเขาเป็นรองมึงอะ ถ้ามึงเป็นรองเขามึงจะมาจูงเขาแล้ว เป็นไปไม่ได้มึงต้องรู้จักฐานะของมึงด้วย ถ้าสามีมึงเหนือกว่ามึงอ่ะมีแต่มันจะดึงมึงไปอ่ะ เข้าใจไหม เพราะฉะนั้นอย่าไปดึงมันเลยนะ ดึงหัวใจตัวเอง ต้องถามตัวเองว่า เราอ่ะนะ กับสามีใครเป็นรองใคร นะ การจะ สอนเขาได้ดึงเขาได้เราต้องเสมอเขาอย่างน้อย และก็เหนือกว่าเขา ถ้าเราต่ำกว่าเขาเนี่ยไม่มีทาง เหมือนเราไปดีลงานก็ตามทำงานก็ตามถ้าเราไปรองเขาเนี่ยโอ้ยไม่ต้องห่วง มึงอย่าไปเลยดีกว่า มึงไม่มีสิทธิ์ต่อรองเขาหรอก เพราะฉะนั้นต้องดูตัวเองตัวนี้ด้วยฐานะอาฐานะนะ
คือ เขาว่าสามีเขาว่าทำแต่บุญไม่มีจะกินอยู่แล้วครับหลวงตา
อ๋อนั่นแหละใช่ไหม สามีบอกว่าทำแต่บุญไม่มีจะกินอยู่แล้วว่างั้น ก็ดีมากินข้าววัดก็ได้นะ บอกว่าไม่มีจะกินก็มากินกับหลวงตาได้บอกผัวมึงนะ ที่นี่กินฟรีนะไอ้หนูนะ
ครับหลวงตาเขาถามเรื่องธรรมะมาครับว่าที่หลวงตาสอนว่าให้ดูตัวเองนี่คือแบบไหนครับหลวงตาครับให้รู้จักตัวเองครับ
อ๋อรู้จักตัวเองหมายถึงให้มีความรู้สึกตัวนั่นเอง มีสตินั่นเอง จำไว้ คำว่าดูตัวเองเนี่ยคือให้มีความรู้สึกอยู่ตัวส่วนมากเราจะไม่ค่อยรู้สึกตัวเราจะไปอยู่ภายนอกเขาเรียกส่งจิตออกนอก เห็นไหมเราจะไปจ้องแต่คนอื่นจับผิดแต่คนอื่นนี่เขาเรียกสมุทัยส่งจิตออกนอกถ้าเรามีความรู้สึกตัวอยู่ตลอด เนี่ยเขาเรียกว่าดูตัว รู้จักตัว เพราะถ้าเรามีความรู้สึกอยู่ในตัวเรานะเห็นไหม เราก็นั่นแหละคือมรรค เราจะรู้สึกตัวไปเรื่อยๆคือตัวสติสัมปชัญญะเนี่ยนั่นแหละมันจะรู้ทันตัวรู้ทันความคิด อย่าลืมว่าการดูจิตก็คือดูความคิดนะเห็นไหมดูกายเห็นจิตดูความคิดเห็นธรรมเห็นไหม หลักการของการดูจิตนะเห็นไหม ก็คือ ดูกายก็คือดูลม ดูจิตก็คือดูความคิดนี่แหละนี่ การรู้ทันตัวเอง ทำไงจะรู้ทันความคิดแหละ เห็นไหมนี่แหละแค่นี้นะไม่มีอะไร
หลวงตาพอดีเมื่อกี้มีประเด็นที่ว่าเมียทำบุญแล้วผัวว่าทีนี้ผัวถามครับ คุณศักดิ์ชัยฉลาดคำถามว่าภรรยาทำบุญแต่เราไปบอกเงินไม่พอใช้จะบาปไหมครับจากไลฟ์สดครับ
ก็เตือนกันก็ดีนะมันจะไปบาปอะไรเนาะเพราะอันนั้นมันทำเกินตัวมันเดือดร้อนเห็นไหมมันไม่เป็นบุญหรอก จริงไหมล่ะทำเป็นบุญมันต้องทำด้วยความพร้อม และไม่เบียดเบียนตัวเองไม่เบียดเบียนคนอื่นถึงเรียกว่าบุญนะ อันนั้นก็เรียกทำเอาหน้าทำตามเพื่อนนะ บุญนี่ต้องสบายใจต้องเบาต้องเต็มใจทำ คำว่าบุญเลย ไม่อยากทำเพื่อนชวนไปก็ไปทำทำกลับมาบ้านผัวก็ทะเลาะกับผัวอย่างเงี้ยมันจะเป็นบุญไหมล่ะบ้านแตกสลายขาด ฮะ เห็นไหม เพราะฉะนั้นการทำบุญเราต้องพร้อมวัตถุที่ทานและคนที่จะให้ทานและบุคคลที่ควรรับทักษิณาทานนี่ประกอบด้วย3อย่างถึงจะสมบูรณ์ อะไรล่ะเรียกว่าเนื้อนาบุญอะไรล่ะ เนื้อนาดอน นาลุ่มกับนาดอน เนื้อนาบุญก็หมายถึง ปลูกข้าวไปแล้วได้ผลได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยนั่นเขาเรียกนาบุญเหมือนเราปลูกข้าวแต่ถ้านาแห้งแล้งนาไม่มีอะไรอย่างเงี้ย มึงปลูกมึงหว่านลงไปขนาดไหนมันก็ไม่ได้ผล เห็นไหม มันจะไปหว่านได้ผลไหมล่ะเนี่ยผัวก็ทะเลาะผัวก็ห้าม กลับมาก็หน้าบูดหน้าบึ้งใส่กันอย่างเงี้ย ไหนละบุญมึงเดี๋ยวก็ตาเขียวอีกกลับมาเนาะ โดนกำปั้นผัวอย่างเงี้ยดีนะกำปั้นอย่างเดียวตีนมันไม่ตักเข้าไปอีกนะ นะ
ขออีกคำถามครับหลวงตาครับ จากคุณชุติยาวัฒนะ ชุติกุลครับกราบเรียนถามหลวงตา เราจำเป็นไหมคะ ต้องไปบวชปฏิบัติหรือจะทำที่บ้านได้ไหมคะหลวงตา
ทำที่บ้านก่อนก็ได้นะ จะทำที่บ้านแล้วเห็นว่ามันเป็นข้าศึกถ้าไปทำอยู่บ้านไปนั่งสมาธิอย่างเงี้ยเดี๋ยวผัวก็ไปสะกิดแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่างเงี้ยจริงไหมแล้วมึงจะสงบไหมล่ะ จริงไหมล่ะ เดี๋ยวก็เพื่อนเดี๋ยวก็ลูกเดี๋ยวก็หลานเดี๋ยวก็ผัวอยู่เงี้ยเห็นไหม จริงไหม มันเป็นข้าศึกอยู่อย่างเงี้ยมันไม่สมดุลอันนี้ถ้าจะหวังแค่ให้ทำภาวนาเพื่อเป็นนิสัยอยู่ก็ทำที่บ้านก็ได้ นะถ้ายังไม่พร้อมนะ ถ้าภาวนาไปเมื่อถึงที่พร้อมแล้วมึงอยู่ไม่ได้หรอก มึงเห็นหน้าผัวมึงเหมือนเห็นยักษ์แล้วนะโอ้ไม่เอาแล้วเนี่ยนะ
หลวงตาจากคุณกระต่ายอ่างทองฝากคอมเมนต์เข้ามาครับ หนูเคยไปบวชกับหลวงตามากลับมาบ้านหาความสงบไม่ได้เลยค่ะหมดภาระแล้วจะกลับมาบวชอีก
โอ้ยมันไม่หมดหรอกอีตายเอ้ยเนี่ยมันขี้โม้ไม่มีหมดภาระทั้งโลกนะมีแต่พระอรหันต์ล่ะหมดภาระ ถ้าเป็นปุถุชนไม่มีทาง เดี๋ยวก็เรื่องนั้นเรื่องนี้หาเรื่องใส่ตัวอยู่เรื่อย นะ จำไว้ ไม่มีทางหรอก เพราะมันจะยุ่งเหยิงไปหมดแหละนะ พูดอย่างเงี้ยก็เหมือนพวกกูไม่รับผิดชอบอ่ะกูว่าไม่เหมือนลาหมดภาระนะ จำไว้เนี่ยมีข้ออ้างสิ ฮะจริงไหมกูรู้จักมันอีกระจายนะฮะ
ครับหลวงตาขออนุญาตครับมีฝากมาอีกครับ จากคุณพรเอก หลวงตาเปิดรับเด็กวัดไหมครับ ผมตัดหญ้าเก่งครับ
ที่นี่ไม่มีสนามหญ้ามีมาตัดหญ้าอะไรอย่างเงี้ย กูอยากให้มาดูลมมากกว่าจริงไหมล่ะ เราไม่ได้สมัครงานนะที่จะรับเด็กนั้นเด็กนี้เขามาภาวนากันนะจริงไหม มาภาวนากันแค่มาดูลมมันโอ้โห ง่ายจะตายไปไม่ต้องไปตัดหญ้าหรอกจริงไหมล่ะ จะไม่ใช่มาดมรูนะดูลมนะจำไว้ อีแป๊วเนี่ยสะดุ้งเลยเพราะเรื่องนี้ชอบมามึงอะนะ นะ นะจำไว้มาภาวนาหลวงตาไม่ได้กีดกันไม่ได้กีดกันต้องมาเป็นเด็กวัดมาตัดหญ้ามาทำงานไม่ใช่ เรามาภาวนานะ จำไว้ มาดูลมหายใจเข้าหายใจออก มาฝึกตนเนาะ วันนี้ก็สมควรเนาะยุติเนาะเอารับพรนะ ยะถาวะริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตดินังเปตนังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังตุมหัง กิปปเมวะชมิชันตุสัพเบปุเรนตุสังกปาจันโดปรโสยธามณีโช ติระโสยธาอภิวาทนาสีริสะนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง วะลังสาธุ โอ้ขนาดหมอน่ะบ่ได้ใส่เครื่องมันก็ดังลง